For
ต้นกล้วยก็มีค่ะต้นกล้วย
here. กล้วยไทย
อ๋อบ่ด่างบ่บ่ด่างบ่
ด่างจะด่าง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 ดำกับด่างเหลือง
ด่างมันบ่ เอ้า ด่างอยู่มันบ่เพิ่นว่ากล้วยกล้วยสิด่างอยู่เออแต่คืออยู่เด้อล่ะเนาะ
นี่นี่นี่
คืออยู่เด้อล่ะนี่
ขายอันดังๆให้เพิ่นเบิ่งแน่
<laughs>
ต้นละแสนคือเขาบ่
เออต้นต้นละแสนบ่แต่แนมเบิ่งคือจังคือ จังสิมีอยู่
I don't know I have
จักหน่อยเนาะค่ะเบิ่งต้นกล้วยนะ
but this one for here
คะ อย่างสวยเลยค่ะต้นกล้วย
see that one from Thailand they can
อันนี้
outside.
ขึ้นชาย อันนี้อีตู
But I think
สวยๆเลยค่ะ
keep for them next year because you see I have so many stuff to keep outside.
ตู กะเพราโอ้กะเพรายังสวยเลยกะเพรายังสวยเลยนะ คะ
I put in sunroom. Good.
กะหล่ำ กะหล่ำ
Cloth to dry every day then now too much like you see they get like banana they have so many banana what have
กะหล่ำ มะเขือ เทศ หอมเปรย์หอมเปรย์
cut like half
โอ้กะเพรา
then bring in house.
อันนี้อันนี้กะเพรานะเบิ่งในกะเพราอย่างสวยเลยนะคะนี่
มีหอดกบเด้อ
โอ้มีฮอตกบ ใครสนใจนะคะ ใครสนใจนะคะติดต่อได้นะคะ
ผู้ใดสนใจกบอยากมาเอาไปผัดเผ็ดมาเอา
กะเพรางามๆเลยนะคะ อันนี้อันนี้ต้นละเท่าไหร่คะงามๆอันนี้ข้างบนเนี่ย
กระถางน้อยนะหาจากกระถางใหญ่ๆเจ็ดปอนด์จ้ะ
อ๋อเจ็ดปอนด์กระถางใหญ่แล้วแต่ราคาก็บ่ต่างกันปานใดเนาะค่ะเนาะ
มันแล้วแต่ราคา แล้วแต่กระถางมันมีกระถางน้อยกระถางใหญ่แล้วแต่ลูกค้าสิเลือกเอาจ้ะ
อืมยังสวยเลยค่ะ มีห้ากับเจ็ดแล้วแต่ราคานะคะ แล้วแต่ขนาด แต่มันหลายมากนะคะ เอ่อคุ้มนะคะสำหรับเฮาปลูกกะเพราบ่ได้ปลูกง่ายๆเนาะค่ะเนาะสำหรับคนต่างอยู่ต่างแดน เบิ่งนั่นอีตู อีตูขายกระถางเท่าใดคะน่ะ
บ่ขายจ้ะอีตู
อ๋ออีตูบ่ขาย
อีตูไม่ได้ขายกระถางขายแต่แบบเป็นตัดตัดยอดขายจ้ะ
อ๋อ อ๋อ อีตูขายเป็นแบบตัดเด้อค่ะไผสนใจ
เพราะว่าแบบไอ้เป็นกระถางน้อยนะเขาเจ้ามาเอาไปหมดแล้วเพราะว่ามันมันช่วงนี้ช่วงสิพอกินแล้ว
อ๋อ อ๋อแม่นๆๆๆเป็นช่วงที่ว่าเขาจะต้องเก็บไว้นำเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
คันกะเพรากะเพรานี่เขาขายนะคะกะเพราขายแต่ว่าขายเป็นกระถางแล้วแต่ขนาดเนาะค่ะเนาะ
แม่นกะเพรามันนั่นใหญ่ซ่าเพิ่งสิได้ขายแต่ว่าอันผักอีตูน่ะมันต้องขายตั้งแต่ตอนมันขึ้นมาที่แรก
เออกะเพรา เออ อืมขายตั้งตอนขึ้นมาทีแรก
เอาไปเลี้ยงเอาไปเอามา
อันนี้ก็ขึ้น ขึ้นฉ่ายเนาะค่ะอีตู่
ถั่วฝักยาวก็มีนะจ้า
ป๊าด โอ๊ย แบ่งอันนี้ขายให้ข้อยแหน่นี่ ไอ้อะไรนะ นี่นี่
ผัก ผักกะแยง
ผักขะแยงขายให้ข้อยแหน่ <laughs> จักเขาสิขายจักเขาบ่ขายขายให้ข้อยแหน่อย่างเดียวเลย เอ้าจะบ่มีบ่องไว้ดอกค่ะ อยากได้ คนมันมักเนาะจะกินบ่กินบ่รู้ดอก กินก็บ่ค่อยกินดอกค่ะ แต่ว่ามัก มักปลูก มักปลูกเบิ่งนี่ชะพูยังงามเลยค่ะ ชะพูนี่เราต้องตัดเนาะมันจะสิงามเนาะเอ้ยเนาะ
จ้ะตัดสู้
เบิ่งแตง
ตัดสู้เทียตัดสู้ปี
โอ้เดี๋ยวข้อยสิตัดบ้างข้อยบ่ได้ตัดส่ำใด ข้อยบ่ได้ตัดเลย
คันมันสูงหลายมันก็บ่งาม
อืม ผักบุ้งยังสวยเลยค่ะผักบุ้ง ใส่ละต้นมะฮุ่งข้อยก็แนมหาต้นมะฮุ่งมันหลายหลายหลาย
ถั่วฝักยาวก็ออก
อืม
ทั่วแล้ว มีสองพันธุ์มีพันธุ์ญี่ปุ่นกับพันธุ์ใน
นี่ไง
ถั่วฝักยาวไทยปลูกบ่หลาย
อืม
เพราะปีที่แล้วนะปลูกแล้วบ่ได้กินเพราะมันนั่น
แต่ว่ามีมีใบบัวบกก็มีนะคะใบบัวบกก็มีแตงกวามะเขือเทศ
ผักพายน้อยก็มี
กระถินผักพายน้อยก็มีอยู่พูนนะคะผักพายน้อย คันไผ ขนาดอยู่ต่างแดนยังปลูกได้ขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ บ่คิดได้ว่าว่าไอร์แลนด์เหนือจะมีคนปลูกได้ขนาดนี้เพราะว่ามันปลูกยากมาก อันนี้นี่ผักเสียน ผักเสียนผักเสียนบ้านเฮาก็มี นี่สิขอซื้อเพิ่นอันนี้นำเนาะค่ะ จักเพิ่นสิให้บ่ให้ก็ขอไว้ก่อน นี่อัน ก็งามได้นี่งามมากเลยคือบ่มีแมงเหรอ
มันร้อนมันเข้าบ่ได้ มันเข้าไปมันก็ตาย
เอาบ่
จ้ะ เบิ่ง
บ่
มันจะเห็นกบ
ต้นมะขาม ต้นมะฮุ่งสวยๆเลยค่ะนะต้นมะฮุ่ง สวยๆเลย
มันสิรีช่วงนี้มันร้อน มันฉีดน้ำนี่สิโดดย่องย่องแย้งแย้งออกมาก็กบ
ต้นมะเขือโอ้ต้นบ่แม่นต้นมะเขือเออต้นมะเขือนั่นต้นมะเขือแต่ว่าเอื้อยเพิ่นบ่ขายเพิ่นว่าถ้าเบิ่งปีหน้าเด้อค่ะเพราะว่าปีนี้มันช้าแล้วเนาะ เพิ่นว่าถ้าเบิ่งปีหน้า
มันนั่นมันหนาว
เบิ่งต้นมะขามน่ะโอ้ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อค่ะคันไผสนใจก็มาได้เด้อค่ะอยู่บ่ไกลอยู่บาลามันนี่ บาลามันนี่นะคะ บาลามันนี่ไผอยู่ใกล้ๆก็มาซื้อได้เนาะค่ะเนาะกะเพราก็หลายงามๆเลยค่ะกะเพรา กบเห็นกบบ่เห็นกบบ่ กบอีหลีกบ นี่ผักแพรวโอ้ผักอิหยัง
ผักอันกันจองกับผักพายน้อย
อ่า อืม ผักพายหน่อย
มันใหญ่ซ่า
โอ้เพิ่นมีประตูประตูกินเห่าเพิ่นใหญ่อยู่นะคะกินเห่าเพิ่นใหญ่มาก อือ
ข่าไทยก็เพิ่งสิติดปีนี้
อือ ขยายขายได้เนาะ ขายได้หมดล่ะนี่ขายได้หมดทุกอย่างปลูกงามๆจั่งซี้น่ะ